mg zs ปี สองพันสิบแปด ลูกค้าแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นภายในห้องโดยสาร ซึ่งคาดว่าจะมีหนูเข้ามาทำรังข้างในรถ เราจะถอดตู้แอร์มาทำการล้างทำความสะอาดให้ครับ เริ่มทำการถอดครับ ขั้นตอนการถอดคอนโซลครับกำลังจะยกออก กำลังจะถอดตู้แอร์ออกมาครับ อยู่ในสุด ช่างกำลังถอดยกตู้ออกมาครับ สภาพตู้แอร์ มีร่องรอยการกัดแทะกระดานของหนูเข้ามาข้างในรถครับ
เขาดึงกรองอากาศอันเก่า
ขั้นตอนการล้างตู้แอร์ครับ เราล้างให้ ทุกชิ้นครับ เปลือกตู้แอร์ ทำการเปลี่ยนฟองน้ำที่เปื่อยยุ่ยให้ใหม่ครับ ประกอบเรียบร้อยพร้อมประกอบใส่ในรถครับ หลังจากที่ล้างตู้แอร์แล้วกำลังทำการประกอบกลับคืนครับ กำลังฉีดทำความสะอาดล้างแผงทางขึ้นแอร์ให้ลูกค้าครับ หลังจากประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้ว vacuum เติมน้ำยาเรียบร้อย test ระบบเตรียมส่งงานให้ลูกค้า ตอนนี้ งานประกอบเรียบร้อยครับ มาดูอุณหภูมิความเย็นกันหน่อย อุณหภูมิหน้าช่องแอร์อยู่ประมาณ หกจุดห้า นะครับ ถ้าท่านใดใช้รถรุ่นนี้ ถ้ามีปัญหาเรื่องแอร์สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ช่างหนุ่ม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ขอบคุณครับ